มันก็พูดยากเหมือนกันนะคือให้ดูผมเป็นตัวอย่างเดียว ผมทรมานทุกวันเลยอยู่ในคุกไม่มีความสุขหรอกเชื่อผมใช้กำลังอย่างเดียวเหมือนกัน ใช้ความรุนแรงอย่างเดียว ตัดสินปัญหา ครับสวัสดีครับผมฉุยใต้นะครับธนทรนุ้ยเอียดนะครับก้าวการ แข่งขัน มวยของโค้กซีโร่นะครับการละครั้งหนึ่งของสิงห์มาวินนะครับ อยู่กับพ่อบ้านรุ่นเก่าก่อนนะนะพอพ่อบ้านรุ่นเก่าก็ย้ายมั่งปล่อยมั่งอะไรเนี้ยผมก็เหมือนเหมือนสานต่อดูแลต่ออะไรมั้ง เราต้องดูแลคนคน บ้าน เด็กบ้านเราไว้ได้ด้วย คือปกครองทุกอย่างอะดูแลทุกอย่างใจเราก็ต้องได้ ผมเกเรเมื่อก่อนเก ตอนอยู่ข้างในนะตอนอยู่ข้างในใจร้อนไม่ค่อยมีเหตุผล รักเพื่อน ใครอะไรกับเพื่อนไม่ได้เลย ใช้กำลังอย่างเดียวเหมือนกัน ใช้ความรุนแรงอย่างเดียว ตัดสินปัญหาส่วนมากผมมาจะจะโดนพื้นที่รังแกมากกว่าเพราะผมมาจากทางใต้ใช่ไหมมาติดคุกบ้านบ้านบ้าน บ้านเขาอะไรประมาณนี้ จะโดนพื้นที่รังแกนะเอาเปรียบอะไรประมาณนี้ มันก็พูดยากเหมือนกันนะคือให้ดูผมเป็นตัวอย่างเดียว ตอนนั้น ที่ผมเกผมบอกผม ที่ว่าเข้าไปอยู่ในคุกใช่ไหมใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา ผมบอกผมทรมานทุกวันเนี่ย ผมทรมานทุกวันเลยอยู่ในคุกไม่มีความสุขหรอกเชื่อผมอยากจะกอดลูกก็ไม่ได้กอดอยากจะไปไหนก็ไม่ได้ไปอยากกินอะไรก็ไม่ได้กิน เพราะว่าอยู่ในคุกมันมันไม่มีใครกลัวใครหรอกใช่ไหมนอกจากว่ารอว่าเราจะพลาดเขาตอนไหนแค่นั้นแหละ ตอนตอนอยู่ในคุกนะถ้าเราเดินเดินแรงเดินเกง มาคิดว่าเลิกเกดีกว่า ผมเกตอนตอนอยู่แดนสองผมเกมาเยอะ แล้วก็เลยแบบอยากเลิกเกดีกว่าแต่ว่าเกไปผมมองแล้วว่าไม่น่าได้กลับบ้าน <laughs> ก็เลยว่า เอ่อเลิกเกแล้วก็หากิจกรรมอะไรทำก็เลยเลือกมวยนี่แหละ ตอนนั้นก็ก็แค่กำลังจะเริ่มนะเริ่มเริ่มทำมวยกันตอนนั้นนะผมก็เหมือนเป็นเป็นชุดแรกเลยเหมือนกันที่ว่าไปบุกเบิกตอนตอนตอนนั้นนะกองเปรมนะผมก็ฝึกอยู่ผมฝึก เป็นปีเหมือนกัน อยู่เป็นปีเหมือนกัน อยู่จนแบบมา เพื่อนๆน้องๆสี่ห้าสิบคนมาอยู่รวมกันได้ ซ้อมมวยพวกที่เคยเก๋ๆนะที่ว่าที่เราสามารถที่ว่าคุยได้เนี่ยว่าให้เลิกเกอะไรประมาณนี้นะใช้เหตุผลแก้ปัญหาดีกว่าใช้ความรุนแรงนะเพราะว่าถ้าใช้ยังคิดว่าใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาหรือตัดสินปัญหา ไม่ต่อคดีก็เสียชีวิต ก็ไม่ตกใจนะทุกคนก็อยากมาอยู่กับผมเพราะว่าเหมือนเหมือนผมก็ไม่ได้ว่าไปปกครองคนในในแบบผมอยู่แบบพี่น้องไม่ได้อยู่แบบ เอ้ยผมเป็นลูกพี่นะมึงต้องนู่นนี่นั่นไม่ใช่ ก็ฝึกให้คนใหม่บ้างเราก็ คนแบบฝึกให้เด็กใหม่ที่เข้ามาบ้างอะไรมันมันก็เหมือนเพลินไปอีกแบบ ผมต่อยมวยไทยหกไฟแล้วก็ต่อยสากล สี่ไฟ มันมันก็เหมือนเราแข่งขันกีฬานะมีวันลดให้ให้อีกเลยอะไรแบบเนี้ยถ้ามาซ้อมมวยอะไรแบบนี้นะมันพอลองลองขึ้นไปซ้อมไปต่อยมันสภาพร่างกายมันก็ไม่ได้ใช่ไหมแรกๆแล้วต้องต้องมา วิ่งต้องมาค่อยๆวอร์มร่างกายทำร่างกายใหม่ มันมันก็ยากนิดนึงแต่มันต้องอยู่ที่ใจนะถ้าว่าเราตั้งใจมันก็ได้อะ หนึ่งเลยระเบียบกับตัวเอง ร่างกายแข็งแรงขึ้นมีวินัยขึ้นใจเย็นขึ้น เพราะถ้าเรามีระเบียบวินัยกับตัวเองมากขึ้นแต่เราต้องบวกกับเราตั้งใจด้วยนะ ใจเราต้องรักด้วยนะ พอออกมามันก็มันก็ติด ก็มีมีจังหวะมีเวลาผมก็ออกออกกำลังกายอยู่ข้างนอกนะแต่ว่าเวลามันน้อยเหมือนกันนะอยู่ข้างนอก เวลาออกกำลังกายเหมือนผมนะ ผมว่านักมวยหลายๆคนนะที่ว่าต้องการขึ้นบนเวทีขึ้นเวที RajadamnernMan เหมือนโอกาสของเราว่าผมก็ชอบมวยเงี้ยก็อยากขึ้นสักครั้งอะไรประมาณนี้ คือพอว่า รายได้ไปช่วยเหลือสังคม อย่างน้อยก็ได้ช่วยเหลือ คนที่ว่ายากไร้นะรายได้ส่วนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ ก็ก็โอเค